เรามารดต้นผักหวานกันนะคะ เช้านี้ อย่าออกมาอีกนะ
ไหนไหนเอาเลขมาซื้อหวยหน่อยสิ เลขประจำตัวมาซื้อหวย 28142
ม.4นี่เขาให้ใส่แบบนี้แล้วเนาะ
จะมางองแงงงองแงงไม่ได้
มว่าม.4เนี่ยเขาให้ใส่แบบนี้แล้ว
ไม่ได้แล้วนะ
หนูไม่กล้าลงจากรถเลยอะกล้องเยอะมาก
เออ
ม.4เนี่ยเขาให้ใส่แบบนี้เนาะอ๋อเข้าด้านใน
เออม .4
ใส่เสื้อแขนยาว
เป็นสาวขึ้นแล้ว โอ้ยสวยมาก
อย่าเพิ่งใส่เสื้อแขนยาว
เป็นไงย่า
สวย
โอ้ยห
เป็นสาวแล้ว
ลานสาวแหล่ของย่านะฮะ
ค่อยคอมเมนต์ไป
น้องสาวแหละ
ค่อยคอมเมนต์ไปบอกย่าทำกับข้าวเสร็จยังรีบรีบลงมา
ใช่
ถ่ายมัธยมชื่อพี่บอกมัธยมย่าอ่านบ่ได้บอกหลานสาวคนว่า
<laughs> เออบอกยังเนอะ
เออ บอกว่าหลานสาวเหรอ
เออ เออ ก็เลยนี่แหละลงมา
นี่ไง
ซื้อ
เสือ
ฮะ
ไม่ได้
น่าจะใช่นะ มากินข้าว
ภู
อ้าวไหนย่าเอาข้าวมันออกเยอะย่า
มิภาควัฒนธรรม
อ้าวอ้าวอ้าวอย่าว่าได้นะ
มาด้วย จะไปโรงเรียนกับเขาหรือเนี่ย
โอ้ยเมื่อย
โอ้ยอยากจะไปโรงเรียน
ออกแล้วมันมีรูมันออ้ก
โอ ยเจ้าแสบหลุดนะฮะ
เอาเข้าไปแล้วมันก็ออกมาเหมือนเดิมมันมีรูมันออก
จริงเหรอ
เออ มันอยู่
อ๋อมันมี
อ๋อ
ออกอย่างนั้น
ทางออก มันรู้ทางเข้าทางออกแล้ว
มันรู้ทางเข้าทางออกแล้วเออ
มันรู้ทางเข้าทางออกแล้วมันฉลาด
มีแต่ไอ้นั่นแหละไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไอ้นั่นน่ะอยากไปด้วยออกไม่ได้
มันออกได้แล้ว
เออ
อ่า
นาเดียทำกินข้าวอยู่คนเดียวนะ
เออนั่งกินข้าวอยู่
ทำไมกินข้าวกับอะไรนะ
ก็เนื้อทอดที่เอามาจากบ้านที่ยูโร 3
ว่ายังไงฮะจะไปเรียนกับเขา
อ๋
ตอนเมื่อคืนนี้
เหรอ
อนาเดียนั่งกินข้าวอยู่คนเดียว
เอามา3 ตอน
โอ้ยบนเห็นได้อันนะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ คุณดาวสวัสดีค่ะนะคะ
แต่ถ้าเราไม่เรียนนี่เราก็
คุณสำอางสวัสดีแม่ไม่ได้
ปวชเนาะ ปวช
คนแรกขอบคุณค่ะ
ถ้าเราไม่เรียน
ป้าไทยบ้านยังบอกเลยหมิวบอกว่าโอ้ยอยากเป็นเด็กเด้ว่าอยากไปเรียนหนังสือ
สวัสดีค่ะ
มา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 
อย่าบ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชุดนักเรียนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มา
คุณดาวรักค่ะโรงเรียนเช้าค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ชื่อคลิปแล้วนะ
เฮ้ย
ไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งกินข้าวพี่
ไม่ได้ชื่อคลิปเลยนะอนุญาตให้เรียน
คุณมา
ก็
แบบได้นะ
ไม่อยากเล่นด้วยฮะ
ว่ายังไง
นักเรียนม.ปลายหนีกระเจิง
เมื่อเจอเจ้านี้ใช่ไหม
เข้าบ้านเข้าบ้าน
มามาเข้าบ้านมามา
ย่าต้องไปหาอะไรอุดมัน
ดูดิ มันไม่อยากไปนะย่า
มันไม่อยากไปมันอยากกินข้าว
ข้างในจะเหลือ
มันไม่อยากไปมันเห็นเราเยอะยิ่งมันอยากอยู่เล่นด้วย
อยากเล่น
อยากเล่นกับเพื่อนๆ
มามันไม่อยากเล่นมันไม่ได้ล่ะ
ให้หนูไปโรงเรียนด้วย
มีไหมมีอันเชือกมาผูกคอมันไว้นี่นะ
แกคึมกึม
ไม่มีแล้ว
ไม่มี
ไอ้หมิวไม่ได้กินข้าวแน่ๆเลยถ้าไม่มีเชือกผูกคอมัน
ไปไปไปล่อไปล่อมันไป
มันไม่ไปแล้วนี่มันก็เหมือนนี่
มันไม่ไป
มันไม่
แหละ
ดูดิมัน
มัน
เดิน
ทำตัวแบบว่า
ไม่ไปมันอยากกินข้าว
มันอ่อน
เออมันก็แบบนี้แหละนี่นี่เห็นไหมนี่
แทบจะยึดพื้นแล้วน่ะ
เอากินกิน
มีเสื้อฟางไว้มาผูกให้ค่ะ
ยังไม่ชินกับการใส่กระโปรง
นู่นไงหน้ารถมี
นาเดีย
ออก
น้อยน่ะ
มากินกับ
มาเช้า
แกะ
น้องหมิวนี่
ก็ใ
มาก่อน
ลูก
ส่กระโปรงเอใส่
อ๋อเอามาให้ค่อยหน่อยนะน้ำหน้า
เสือ
ใส่แล้วก็ยังงงตัว
มีน้อยน่ะนะ
เสือแกะ
เองเหรอ
ใส่เข็มขัดอยู่ร้อยรอบ
เอาอันนั้นนะไปแกะให้ย่าหน่อยน่ะ
อันไหนนะ
นั่นน่ะเชือกอ่ะ
อ๋อโอเค
ถ้าไม่พูดหมิวไม่ได้กินข้าวไม่ทันไปโรงเรียนแน่นอน
เอาเลยกิน
วันนี้น้องตื่นเต้น
อย่าเพิ่งพูดวันนี้วันแรกตัวเองนั่นแหละ นี่ก็6:30นะจ๊ะ
TikTok ใคร
นี่ไง
ติ๊งตอกเพลง
เจ้ากดไง
ติ๊งตองเพลงไง
เป็นสาวแล้วสาวเลย
อยากกินข้าวเหรอลูก
ติ๊งตองเพลง แม่ก็อยากกินข้าว
ขอข้าวสักคำนี้
ไม่ก็เปลี่ยนไปเยอะเลย
ไม่เจ้าจกให้ค่อยมีค่อยเยอะ
ไม่พอเปลี่ยนชุดจากนักเรียนม.ต้นเป็นนักเรียนม.ปลายหน้าตาก็ดูเปลี่ยนไปเยอะเลย
เปลี่ยนเลยเหรอ
เป็นสาวขึ้น
เปลี่ยนเลยนะ
ใช่
เมื่อวานยังเป็นเด็กอยู่ วันนี้เป็นสาวซะแล้วมา
เอาข้าวอีก
มา
แล้วนาเดียกินข้าวกับยัง
อะไรนะตอนอยู่บนรถบอกว่าอะไร
ไม่พอ
ไม่กล้าลงมา
เยอะ ไม่กล้าลงมากล้องเยอะเกิน
หนูอยากกินข้าวเหรอลูก
เรา เอาให้กินทั่วที่ทั่วแดนแล้วมันจะออกมากินแบบนี้นะ
เออ
กิน
เหรอ
เออเออ
ข้าวอะไร
มันจะไม่รู้จักว่ากินที่บ้าน
ข้าวเหนียว
เออ
นะ
ไปกินที่บ้านนะจ๊ะ
หมูทอดเนื้อทอด
มาไปกินที่บ้านดีกว่าเพราะว่ามัน
ไปกินที่บ้านนะลูกนะ
มา
เพราะว่าย่าทำ
ถ้าจะไปไป
กี่ชุด
ไว้แล้วมัน
แล้ว
ไปซื้อชุดใหม่กี่ชุด
เคยตัวฉันจะตอนจะกินข้าวอ่ะเออ
เออใช่มันเอา
ซื้อชุดนักเรียน
ถ้าให้
ดูให้ค่อย
ม.
แบบเนี้ย
หน่อยก็
ปลายใหม่
มัน
ค่อยจะไป
3 ชุด
เหมือนย่าพูดนั่นแหละ
หมดเงินเท่าไหร่
มันหิวข้าวแล้วไปกินที่บ้านนะลูกนะ
เกือบ 3,000ทั้งรองเท้าทั้งอะไรทั้งหมดเลย
ไปหาทางออก
โอ
มันหิวข้าว
ตังเขาเอง
้ เอาจริงเหรอ
ตังเราเขาเอง
อ๋อเป็นเงินค่ารำจากการสะสมไว้ช่วงปิดเทอมโอ้สุดยอดมากนี่นะ แว่นหักซื้อใหม่ 4,000
โอ้แว่น2,000นะนี่แว่นตัดนะตัวนี้แว่นตัด
หนูก็เป็นสาวขึ้น
ใครจะพาไปใส่ล่ะ
นาเดียก็กินข้าวสามต่อนกับอะไรนะ เนื้อทอดที่เอามาเนี่ยสามต่อนเมื่อวานนี้
อืม
มากินกับพี่หมิวพี่นาเดีย
อืม
สามคนก็
สามสไตล์วะ
สามคนก็หมิวอะเป็นพี่ใหญ่กับเขา
อืม ตอนนี้เป็นพี่ใหญ่แล้วนะ
เพราะว่าพี่ใหญ่พี่โอมไปแล้วดิ
ต้องเป็นตัวอย่างน้องๆนะมิวอยู่ม.4ใช่ไหม
เออ
แล้วก็น้ำมนต์อยู่ม.3แล้วก็นาเดีย
มสอง
ม.2 โอ้เรียงกันเลย
มสองคือไล่ไล่ไล่กันลงมา
เรียงกันเลย
เออ
เออม.4 ม .3 ม .2
หมิวบอกว่าหนูทำตัวอย่างดีอยู่แล้วแต่ไม่รู้เขาจะตามหรือเปล่า
คุณพี่เขียวนะคะให้หัวใจสีแดงมานะคะสวัสดีค่ะพี่เขียว
นะต่อไปก็จะเป็นพี่ใหญ่นะนั่นก็ไปเรียน
คุณภาษาอังกฤษสวัสดียามเช้าค่ะแม่ดาสวัสดีค่ะ
พี่โอก็ไปมหาวิทยาลัย
คุณกุสุมานะคะ
เดี๋ยวเร็วนี้ก็จะเดินทางไปอีกแล้วนะฮะ ไปรอบนี้น่าจะอยู่เลย ใกล้จะ
กินข้าวอิ่มไหมเนาะมีความอร่อยบ้างไหมเนาะตื่นเต้น
แสดงว่า เปิดภาคเรียนการศึกษาของมหาวิทยาลัย
กินกิน
เสื้อ นาน่า
จ๋า
ไปไหน
ฮะ
เสื้อไปไหน
อ๋อเสื้ออยู่ในถัง
นั่นมีแต่คนถามเสื้อดาด้าไปไหน
เอออ่ะจริงเหรอ
เสื้อ
เสื้อไม่เหมือนเพื่อน
อยู่ในถัง
เสือบอกว่าไม่ให้เข้าทีมวันเนี้ย
เออวันนี้ไม่ให้เข้าทีม
เอ๊ะวันนี้เขาอยู่โดมนี่
วันนี้เราไม่เข้าทีมอยู่แล้ว
เออนั่นแหละเขาก็เลยบอกว่าไปสนวันนี้ฉันอยู่โดม
เออ เอ้า นักเรียนมัธยมโอ้ไม่ใช่มปลาย
เอาอันเดียว
ยากก็ยังวุ่นวายอยู่กับเจ้าแสบนะ
มปลายมปลายเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เอาเข้าบ้านปุ๊บมันก็หลุดออกมาต่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เรามาทางนี้ โอ้โห อันนี้ใครไปส่งไปกับลุงใช่ไหม
บกลุง
ลุงไปส่ง
ได้ยินเสียงป่ะ
อืม เออแต่ดาด้าเขาก็พยายามที่จะหาเสื้อสีเขียวเนาะ เออ
เสื้อรำหรือเปล่า
เดี๋ยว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 ดูสวยมากเลยอ่ะ
สวยค่ะ
เออสวย
เสื้อรำไหม
ก็คนสวยใส่เสื้อตัวไหนก็สวย
โอ้ยนั่งดีๆหนูก็จะ
เออ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
กล้องยาก
นั่งดีๆนะออกสื่อนะออกสื่อนะ
สวยท้ายซอยไง สวยท้ายซอยสวยท้ายซอยสวยท้ายซอย
โอ้โห อะอะไรนะ
คือสวยน้อยค่ะ
สวยท้ายซอย
เมื่อวาน ป้าในบ้านเวียนโดมแล้ววันนี้ก็
ดาดา
เออ ไม่ได้เวียนแล้วตอนนี้ก็ <laughs> จะไปม่วนๆกับ
ไอ
อิสระ
เพื่อน
ไม่รู้จะไป
แล้ว
เลือกแผนการเรียนอะไร
หรือเปล่าย่างอนย่าไม่ไปแล้ว
ก็ในบ้านอิสระแล้ว
โอ้เหรอคะโอ้ย่างอนบอก
ฮะ ศิลป์ภาษานะฮะอ่านละ
โอ้ย่างอน
จีน ไอ้ โอ้
เขาบอกว่าจะไปฮ่องกง
<laughs>
เขาเลือกเรียนแผนกการเรียนศิลป์ภาจีนภาษา
อืม
จีน
อ่ะฝึกก่อนเลยเจ้าสร้างห่าว
อีกหน่อยก็
เออ
เจ้าสร้างห่าว
อันไหนไม่เข้าใจก็มาถามป้าเอนะต่อไปนะ
นิ้นห่าว
ฮะ
หนีห่าว
ไปเดี๋ยวเราไปเปิด
เฮานอน
เจ้าอัน
ประตูกันก่อนนะคะ
นะอัปเดตประมาณนี้
คืออะไร
หนีเจียวสมองหมิงจื้อเอ้าเขาเลือกเรียนภาษาก็ต้องบอกให้ก่อน
เราเริ่มจากศูนย์ใหม่
อ๋อ
อังกฤษหนูก็ยังจะเริ่มจากศูนย์ใหม่อยู่เลยน่ะ
มิวต้องจื้อฝึกสี่คำนี้ให้มีกระดกลิ้นก่อนนะลูกนะ จื้อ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 
เสียงขึ้นลงอ่ะเหรอ
จื้อจื้อกระดกลิ้นเข้าไปม้วนลิ้นเข้าไปข้างใน
อืมอืม
มันจะมีสี่คำที่ต้องกระดกลิ้นเนี่ย
หลานค่อยเป็นหมดนะ
จื้อ
สวัสดีไปไหนกินข้าวกับอะไรมันไปเรียนมานะ
อืม
บุกอะ พอลาเข้าโรงเรียนปุ๊บนะเขาก็จะเขียนสู้สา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 ไปนั่งตรงไหนมันก็ตั้งไปนั่งไปนั่งอยู่ไม่เคยแอบดูที่หลานค่อย
เฮ้ยเทอมแรกยังไม่เห็นหรอก
เยอะ
ไปเรียน
เออ
อ้าวอ่ะกินอิ่มแล้วนักเรียน
เทอมนี้ยังไม่ได้เรียนอยู่
อืมมปลายปุ๊บเขาจะใส่กระโปรงสีดำเลยมิวใช่ไหม
ไปดูนักเรียน
ใช่ไหม
รู้สึกแปลกอยู่เหมือนกัน
อืมใช่
มปลายวันแรก
ไม่ชินอ่ะ
นะ อ่ะเนาะ น้องฟางก็มห้านะก็ใส่กระโปรงสีดำเหมือนกันนะคะ
ห่อข้าวไปกินด้วยเหรอ ตอนมต้นไม่ให้เงินไปเรียนวันละเท่าไหร่ แล้วมปลายจะได้เท่าไหร่
60
อ้าวทำไมได้เท่าเดิม
100
ก็ต้องขึ้นนะ
ลูกสาวค่อยมหาวิทยาลัยนะวันละ100อะในกรุงเทพ
อืม
นั่น
จริง
อยู่กรุงเทพได้วันละ100อยู่ต่างจังหวัดก็ต้องได้วันละ
ตอนละ อปอยวันละ100เอง
85
อืม
แต่มันก็หลายปีแล้ว
แตกแล้วแว่นแตกแล้ว
มีแว่นตาแว่นตาใหม่หรือเปล่า
กล้องไปไหนละกล้อง
นี่เราเก่า
วันละ85
เออ
เพิ่มขึ้นมา 85อ่ะ
3-4 ปีแล้ว
เพิ่มขึ้นมาจาก 60เป็น 85
มิวบอกไม่เป็นไรหนูวันละ 100หนูรำรอบเดียวหนูได้ไป3 วัน
ก็จริงนะ
เอ๊ะ
เมื่อวานก็ได้ไปแล้ว
เออ
ได้ตังค์ไปโรงเรียน80บ่มิว
ได้ตังค์ไปโรงเรียนแล้ว 250
100
100ขึ้นมปลายได้100มัธยม60
มาแล้วนางงานพี่น้ำมนต์มาแล้ว
พี่น้ำมนต์
น้ำมนต์มาแล้วน้ำมนต์มาแล้วน้ำมนต์มาแล้ว
โอ้น้ำมนต์น้ำมนต์
โอ้ยไป้
โอ น้ำมนต์มาแล้ว
ลุงจะเอารถอะไรไป
กระบะ
กระบะเลยถามคุณ
อุ้ยแม่กะ นี่ใส่เสื้อแขนยาวแล้วนะคะ เราเป็นลูกเดิมของเราอีกรอบหนึ่งในช่วงตอนประถม
เอากล้องย่ากล้องย่า
เอากล้องย่าไปด้วย
ยังอยู่ไหน
ถือไปให้หน่อยถือไปให้ย่าหน่อย
เอาไปให้ย่าเลย
เออให้ย่าไปต่อคลิปเอง
ไปถ่ายตัวเองไป
<laughs>
ถ่ายตัวเองไป
ไม่ถ่ายแล้วก็หันไปทางบ้านแกสิ
ไปแล้วนะคะนักเรียน
ย่าฮ่าฮ่า
นี่
วันที่2ของวันนี้นะ
ย่า
ไปเลยไปได้รถเลย
ก็จะมีสามคนนะคะที่ไปที่วานอนนะก็มีน้องน้ำมนต์ น้องมิวน้อง
ย่า กล้องเจ้า
เนาะ
น้อง
เอาสิเหลยอยู่ถืออยู่นี่นะ
หลานค่อย รู้จักความ
อ๋อเขาจักอะ
รู้จักความเลยหลานค่อยถือมาเฮอกันเดี๋ยว เป็นสาวขึ้นนะป้า ดูสิ มันไม่ได้เมื่อวานนี้ยังเป็นแหล่อยู่เลย วันนี้ไม่แหล่แล้ว
น้ำมนต์ก็ยังดูหนาๆขึ้นเลย
นี่น้ำมนต์ก็ยังหล่อเลยนี่นี่นี่
อะไร
หล่อกว่าเก่า
ขึ้นม.4ไปเขาก็จะเปลี่ยนแค่กางเกง
เหรอ
ม.4เป็นกางเกง
นะ
แต่ก็คือ
ดูอยากไปด้วย
แต่ร่างกายเราก็เปลี่ยนไงลูกมันก็จะแบบเหมือนแบบเหมือนเราบึกขึ้นไง
มันเปลี่ยน แม่ แบบเหมือนสูงขึ้นแล้วก็เหมือนใหญ่ขึ้น
ไอ้มิวนะพี่มิว
เอามาเทียบเอามาเทียบ
มามามา
มายืนกับน้องน้ำมนต์
เอา
ใครสูงกว่ากันน้ำมนต์น้ำมนต์สูงอยู่แล้ว
มอต้นมอไปเที่ยว ไปดูใครจะดู
เอามาดูดูดู
โอ้ย
เฮ้ย
คนละสาย
คนไหนม.4คนไหนม.3เนี่ย
ม.4 ม.3 อ้าว
เออ
แต่ไม่คือความปกติเขาจะแบบหนังน้ำมนต์